สำหรับวิธีการใช้กระทะสแตนเลสก่อนนำมาใช้ พร้อมกับวิธีการใช้ที่ถูกต้อง และวิธีการเก็บรักษา วิธีการล้าง เราก็จะมีกระทะสแตนเลสที่ขาวๆเงาๆมันๆแบบนี้ไว้ใช้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ก็เป็นห้องครัวใหม่ค่ะ พร้อมกับกระทะใบใหม่ วันนี้ค่ะอุ๋ยมีเคล็ดลับและวิธีการรักษาใช้งานสำหรับกระทะสแตนเลสค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นกระทะสแตนเลสแบบใหม่นะ ส่วนใหญ่แล้วหลายคนนำไปใช้ค่ะ ก็จะเกิดปัญหากระทะดำกระทะไหม้หรือเวลาเราทอดแล้วติดกระทะค่ะ วันนี้อุ๋ยก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋ยด้วยนะคะ สำหรับกระทะสแตนเลสนะคะ เขาก็จะดูแบบน่าใช้มากเลย ขาวใส ปัญหาเขาก็มีค่ะ ก็คือเวลาใช้แล้วเนี่ย ถ้าเราใช้ผิดวิธีใช้ไม่ถูกกระทะของเราก็จะดำไหม้ เวลาเราทอดก็จะทำให้ติดกระทะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะเมื่อเราซื้อกระทะมาเสร็จแล้วนะ นี่เลยค่ะ ให้เรานำมาล้างเลยค่ะ ล้างทำความสะอาด ปกติเลยค่ะ สำหรับกระทะสแตนเลสนี่เขาค่อนข้างที่จะพวกกรดมะนาวนะ กรดน้ำส้มต่างๆ เวลาใช้ค่ะ เขาก็จะ ไม่มีปัญหาเรื่องการกัดกร่อนนะ นี่เลยค่ะ แล้วเราก็ล้างทำความสะอาด เสร็จแล้วนะ ให้เราคว่ำไว้ให้แห้ง ถ้าเราไม่รีบก็รอให้เขาแห้งค่ะ คว่ำไว้ให้แห้งค่ะ ถ้าเรารีบก็ให้เราหาผ้าแห้งเช็ดให้เขาแห้งค่ะแบบนี้ และให้เตรียมน้ำมันเลยค่ะ สามารถใช้เป็นน้ำมันอะไรก็ได้ จะเป็นน้ำมันเก่าก็ได้ น้ำมันหมูยิ่งดีเลยค่ะ ถ้าใครมีน้ำมันหมูนะ น้ำมันพืช น้ำมันถั่วเหลืองได้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะ ให้เราจุ่มค่ะ แล้วนำมา ทาให้ทั่วกระทะเลยค่ะ ก่อนเราจะนำมาใช้นะ ให้เราทำแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราซื้อมาใหม่ๆเลยนะ เพราะเดี๋ยวถ้าเราใช้ไปนานๆเขาก็จะไม่ติดกระทะค่ะ แต่ถ้าเกิดใช้ครั้งแรกเนี่ยติดแน่ๆ พอติดแล้วเขาก็จะติดยาวเลยทีนี้ ก็ทาให้ทั่วแบบนี้เลยค่ะ แล้วให้เราทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ หนึ่งคืน นี่ค่ะ นี่ก็ผ่านไปหนึ่งคืนแล้วนะ สังเกตดูค่ะว่าน้ำมันที่เราทาเขาเริ่มที่จะแห้งละประมาณนี้เลยนะ วันที่สองค่ะ ให้เรานำมาทาอีกเลยค่ะ ทาให้ทั่วเลยนะ แล้วเราก็พักไว้อีกหนึ่งคืนค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ผ่านไปคืนที่สองวันนี้วันที่สามแล้วค่ะ สามารถทำได้ สามถึงสี่ วันขึ้นไปได้เลยค่ะ อย่างน้อยต้องสามวันนะ เราก็มาทาอีกค่ะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ เราจะทำแบบนี้นะประมาณสามวันเป็นอย่างน้อยค่ะ วันที่สามนี่ก็จะทาให้ชุ่มๆหน่อย แล้วเราก็จะทิ้งไว้อีกหนึ่งคืนค่ะ ยิ่งทำแบบนี้ยิ่งนานยิ่งดีค่ะ สามารถทำได้นานมากกว่าสามวันนะคะ นี่เลย เสร็จแล้วก็พักไว้ค่ะ อุ้ยก็ทามาครบสามวันแล้วนะ แบบนี้เลยค่ะ ก็ให้เรานำมาล้างเลยค่ะ ใส่น้ำยาล้างจาน แล้วก็ล้างเลยค่ะ ก่อนเราจะใช้งานให้เราทำแบบนี้เลยนะ เวลาล้างค่ะ สำหรับกระทะสแตนเลสแบบนี้ เราอย่าใช้เป็นฝอยขัดหม้อนะ จะทำให้กระทะของเราเกิดริ้วรอยค่ะ ให้เราใช้เป็นฟองน้ำเนาะแบบนี้ค่ะ สกอตไบรท์ อ่อนๆแบบนี้ เราอย่าใช้ที่เป็น ฝอยขัดหม้อที่เป็นแบบลวดนะ มันจะทำให้กระทะของเราเกิดรอยค่ะ นี่ค่ะสำหรับก่อนใช้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้ค่ะ สำหรับวิธีการใช้นะ หลังจากที่เราพักจนเขาแห้งแล้วค่ะ เวลาเราใช้ค่ะ ห้ามให้เราเปิดไฟทั้งๆที่ในกระทะของเรายังไม่มีอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูผัด แกง ทอดทุกเมนูเลยค่ะสำหรับใครทอดก็ใส่น้ำมันลงไปก่อนเลยค่ะ อย่าเพิ่งเปิดไฟค่ะ ให้เราใส่น้ำมันลงไปก่อนเลยนะสำหรับใครทำพวกผัดแกงพวกนี้ก็ให้ใส่ใส่เครื่องอะไรก็ตามลงไปก่อน แล้วค่อยเปิดไฟค่ะ ทุกครั้งนะ เราอย่าเปิดไฟทั้งๆที่เขายัง ไม่มีวัตถุดิบอะไรอยู่ในกระทะเราค่ะ เปิดไฟแล้วเราก็รอให้น้ำมันร้อนนะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทอดไข่ให้ดูค่ะ แล้วให้เราใส่ ไข่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ มืออังค่ะน้ำมันร้อนให้เราใส่ไข่ลงไปค่ะ นี่ค่ะเรา หรือว่ากระทะสแตนเลสเขาก็น่าใช้ดีเนาะนี่ค่ะ แค่รู้วิธีใช้กระทะก็ไม่ดำไม่ไหม้และที่สำคัญเวลาเราทอดก็ไม่ติดกระทะค่ะ นี่ค่ะก็จะทอด นี่ทอดไข่ดาว หลายอยู่กันหลายคนคนชอบสุกไม่ชอบสุกนี่เลยค่ะ นี่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการล้างและการเก็บรักษากันค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการล้างนะเราอย่าใช้ฝอยขัดหม้อหรือลวดนะที่เป็นลวดนะให้เราใช้ค่ะฟองน้ำสกอตไบรท์แบบนี้แค่นี้พอค่ะแล้วก็ให้เราเนาะใส่น้ำยาเราก็ล้างค่ะ แล้วก่อนที่เราจะนำไปเก็บนะให้เราคว่ำค่ะให้เขาแห้งนะ ต้องให้แห้งสนิทก่อนค่ะเราถึงจะเก็บได้ค่ะหรือเราจะหา ผ้าหรือกระดาษเช็ดให้แห้งเลยค่ะ ค่อนข้างที่จะเก็บรักษาค่อนข้างที่จะยากเล็กน้อยค่ะ เราอย่าหงายทั้งที่กระทะของเรานะยังไม่แห้งนะคะนี่เลยค่ะแค่วิธีง่ายๆเราก็จะมีกระทะสแตนเลสสวยๆเงาๆแบบนี้ไว้ใช้แล้วค่ะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ส่งต่อเคล็ดลับดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ